พอได้เชื้อเห็ดมาแล้วก็ ไปเอาน้ำมาผสมแล้วครับ ลุ่มเอาอยู่สานี่แล้วครับ มากันประมาณห้าลิตรครับ ก็ผสมกับมัน เชื้อเห็ดเนาะขวดหนึ่งก็ประมาณหกร้อยมิลลิลิตรเนี่ย ก็ก็ต่อน้ำห้าลิตรนะครับก็เป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะครับ ผสมใส่เลยนะครับ ส่วนผมก็สิ ผสมสองอย่างใส่กันนะครับอย่างละประมาณ หนึ่งส่วนนะครับสามสี่อย่าง ก็ประมาณรวมเป็นหนึ่งขวดพอดีนะครับ ลงเชื้อผสมกันหลายๆอย่างนะครับ หลายแนวเนาะมันมีอยู่ห้าหกประเภทนะครับ ผสมคละๆกันไปเลยครับบ่ได้แยกเลยให้มันเกิดนำกันไปเลยนะครับ เห็ดห้าหกอย่างนะครับ หลังจากเทแล้วก็หาไม้มาคนตัว ให้มันเข้ากันนะครับ คนคนคนเชื้อเข้มข้นครับ วันนี้ก็เอาไปลง เหงากกใหม่เลยครับ